คำเตือนการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโร่นะคะ วันนี้ชวนทุกท่านมาเล่น pick a card กันนะคะ มาดูคำทำนายของคุณกันว่า ปีนี้ตรุษจีนปีนี้จะได้แต๊ะเอียหรือแต๊ะอั๋ง นะคะ มีไพ่ให้เลือก3กองนะคะ กองที่1 2 3 และ4นะคะ หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกที่ตรงกับคุณมากที่สุดนะคะ แล้วก็ค่อยๆลืมตาเลือก กองที่ดึงดูดใจคุณที่สุดนะคะ บางคนอาจจะมากกว่า1กอง ฟังคำทำนายมากกว่า1กองได้เลยนะคะ ใครที่ยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้ว มาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ คนที่เลือกกองแรกนะคะ เอามาดูกันเลยจะมีไพ่อะไรบ้าง Eight of Cups นะคะ Queen of Wands นะคะ Ace of Pentacles นะคะ Knight of Swords นะคะ และ The Empress ค่ะ ต้องบอกว่าคนที่เลือกกองนี้นะ เป็นไปได้ว่ากำลังออกจากอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นที่ทำงานหรือออกจากความสัมพันธ์เดิมๆ หรือออกจากความรู้สึกเดิมๆ ก็เป็นไปได้ มีการหันหลังให้กับอะไรบางอย่างนะ ซึ่งจากการหันหลังครั้งนี้แน่นอนว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามา มีโอกาสดีเข้ามา มีโชคเข้ามานะคะ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคหรือความท้าทายอะไรให้คุณลุย แต่คุณก็ลุยได้จัดการได้นะคะ แล้วก็ดูแล้วเนี่ยจะประสบความสำเร็จด้วยความสามารถศักยภาพของคุณนะ มีดวงนารีอุปถัมภ์และเป็นไปได้เลยว่าน่าจะได้แตะอ่างจ้ะ เป็นไปได้เลยนะ คนที่ยังไม่มีบุตรตอนนี้นะ ดูจากพลังงานแนวโน้มนะ คนที่คาดหวังเนี่ยจะมีนะ มีแนวโน้มมากๆเลยว่าจะมีบุตร มีเรื่องโชคดีเข้ามานะ มีสิ่งดีๆเข้ามา หรืออาจจะได้เจอคนถูกใจก็เป็นไปได้นะ อาจจะหันหลังจากความ อาจจะจบ หรือว่าหันหลังจากความสัมพันธ์อะไรเดิมๆ อะไรที่มันไม่โอเคนะ หรือว่าความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย มันจะหันหลังออกจาก จุดนั้นไปแล้ว แล้วก็อาจจะมีความท้าทายอะไรใหม่ๆ ที่ให้คุณฝ่าฟันไป ซึ่งคุณก็จะผ่านไปได้นะ แล้วก็จะได้ไปเจอกับสิ่งดีๆ ความโชคดีนะ ความรักดีๆนะ คนที่เข้ามาต้องบอกว่าเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยน มี มุมมองที่ดีมีน้ำใจคอยช่วยเหลือ support อยู่เคียงข้างคุณเสมอด้วยนะคะมีโอกาสเลยคนโสดมีโอกาสที่จะ มีคนดีๆเข้ามานะเป็นความโชคดีของคุณส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วมีเกณฑ์ที่จะขยับขยายความสัมพันธ์ไปอยู่จุดที่ดีขึ้นนะสูงขึ้นนะอะไรที่มันงดงามมากขึ้นอบอุ่นใจมากยิ่งขึ้นถ้าแต่งงานแล้วมีเกณฑ์เลยว่าจะมีข่าวดีนะอาจจะมี น้องอาจจะมี ความรู้สึกดีๆอะไรบางอย่างหรืออาจจะ ต้องบอกว่ามีข่าวดีอ่ะมีข่าวดีเกิดขึ้นแน่ๆนะถามว่าแต๊ะเอียจะได้ไหมก็มีโอกาสที่จะได้แน่ๆนะโอกาสจะได้นะมีโอกาสที่จะได้แต๊ะเอียด้วยนะแต่ที่แน่ๆสิ่งที่ชัดเจนมากๆคือแต๊ะอั๋งได้แต๊ะอั๋งแน่ๆนะ <laughs> มีโอกาสได้แต๊ะอั๋งแน่ๆเลยนะคะและนี่คือคำทำนายของคุณนะคนที่เลือกกองแรกอย่างที่บอกไป มีการหันหลังจากบางสิ่งบางอย่างนะอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้หรือความสัมพันธ์ที่เก่าแก่ไปแล้วนะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจบสิ้นไปแล้วนะ มีการหันหลังกับหรือความรู้สึกที่มันไม่โอเคอะไรบางอย่างคุณหันหลังให้กับมันแล้วตอนนี้คุณรับพลังงานบวกๆพลังงานดีๆคุณพร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะสู้นะหรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะกำลัง อาจจะเคยรู้สึกอ่อนแอมาคุณตอนนี้คุณหันหลังให้กับความอ่อนแอแล้วคุณลุกขึ้นมาสู้แล้วคุณมีพลังกายพลังใจที่ค่อนข้างเข้มแข็งนะและหลังจากนี้ไปจะมีแต่สิ่งดีๆนะตั้งแต่ตรุษจีนเป็นต้นไปนะมีโอกาสดีๆเข้ามามีความโชคดีเข้ามาความโชคดีหลั่งไหลสิ่งดีๆหลั่งไหลมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะ และแน่นอนว่าได้แต๊ะอั๋งแน่ๆจ้า คนกองแรกนะคะได้แต๊ะอั๋งแน่ๆแน่นอนนะคะ ต่อมาค่ะคนที่เลือกกองที่2มาดูกันว่าได้อะไรบ้าง The Hierophant นะคะ The Hermit นะคะ King of Pentacles นะคะ Two of Swords นะคะและ Two of Wands นะคะ กองนี้ต้องบอกว่าดูจากพลังงานแล้วนะ ได้แต๊ะเอียแน่ๆ <laughs> ได้แต๊ะเอียแน่ๆได้แต๊ะเอียเยอะด้วยจะมีคนมาเปย์นะมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือนะจะบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีความกังวลใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในความรู้สึกเนาะ แต่ว่าคุณก็ยังมีความกล้าความมั่นใจในตัวเองอยู่นะถึงจะกลัวกังวลไปก่อนแต่ก็ ไม่ก็ยังสู้อ่ะไม่ถอยนะแล้วก็เหมือนกับว่าอาจจะได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นตกผลึกตัวเองในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอาจจะเป็นเรื่องการทำงานเรื่องเงินเรื่องทองอะไรก็แล้วแต่นะแล้วก็จะบอกว่าดูคุณจะมีการวางแผนในการขยับขยายเติบโตอะไรบางอย่างนะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการติดต่อสื่อสารเจรจากับต่างชาติก็เป็นไปได้นะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการขยับขยายในเรื่องของธุรกิจไปสู่จุดที่ อาจจะเป็นการ import export สินค้าก็เป็นไปได้นะหรือมีการนำของต่างประเทศมาขาย หรือว่าส่งออกสินค้าของตัวเองไปต่างประเทศก็เป็นไปได้นะหรือทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่ติดต่อเกี่ยวกับต่างชาติคุณมีพลังงานอะไรแบบนั้นนะหรือว่า ต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างที่ก็เป็นไปได้นะ หรือว่าอาจจะทำงานแบบเป็นออนไลน์ส่งของ หรือว่าทำงานออนไลน์ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะดูจากพลังงานแล้วเนี่ยนะคะซึ่ง ต้องบอกว่าจากผลงานจากการลงมือทำของคุณนะมันจะทำให้คุณเติบโตแน่ๆนะแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่คอย support ช่วยเหลือและที่สำคัญที่สุดนะจะมีคนมาเปย์คุณด้วยนะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ <laughs> นะหรือว่าผู้ชายนะหรือว่าผู้หญิงที่ มีความใจป้ำอะไรอย่างเงี้ยมีความใจแบบใจป๋าๆหน่อยชอบเปย์จะมาเปย์คุณนะอาจจะมา ร่วม เขาเรียกว่าอะไร มาซื้อของมาเป็นลูกค้าคุณมาสนับสนุนคุณก็เป็นไปได้นะคะ ดูจากพลังงานต้องบอกเลยว่า มีโอกาสมากๆเลยที่จะได้แต๊ะเอียนะแต๊ะเอียหนักๆด้วยต้องบอกอย่างนี้นะแต๊ะเอียหนักๆเลยทีเดียวนะ แต๊ะเอียหนักๆเลยทีเดียวคนที่เลือกกองนี้มีโอกาสแต๊ะเอียหนักๆแต๊ะเอียหนักๆหนักมากหนักมากหนักมากจริงๆนะหนักมากจริงๆสำหรับคนที่เลือก กองนี้นะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะกองที่3นะคะกองที่3คนที่เลือกกองที่3นะคะ คนที่เลือกกองที่3นะคุณได้อันนี้เลย Seven of Pentacles นะคะ Five of Swords นะคะ Nine of Swords King of Cups แล้วก็ Seven of Cups นะคะดูจากพลังงานต้องบอกว่าสิ่งที่คุณจะได้แน่ๆนะสิ่งที่คุณจะได้แน่ๆมีโอกาสที่จะได้แต๊ะเอียนะคนกองนี้มีโอกาสที่จะได้แต๊ะเอียนะคะดูจากพลังงานเหมือนคุณมีความคิดมากกังวลใจอะไรบางอย่างถึงขั้นนอนไม่หลับอาจจะไปเจอคนเอาแต่ใจรู้สึกเสียความรู้สึกหรือรู้สึกแบบผิดหวังกับความ ผิดหวังเสียใจกับใครบางคนนะคุณอาจจะรู้สึกอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็รู้สึกเครียดนอนไม่หลับเพราะส่วนหนึ่งคือคุณเป็นคนจิตใจดีเป็นคนมองโลกในแง่ดีแล้วก็พยายามทำทุกอย่าง อย่างดีที่สุดคือแคร์ความรู้สึกคนอื่นอะไรเงี้ย แต่จะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวจะจบไปแล้วนะคุณจะมี choice มีทางเลือกให้กับตัวเองนะในการใช้ชีวิตนะคุณมีสิทธิ์เลือกอยู่แล้วนะใครอยู่ด้วยแล้วไม่สบายใจก็ไม่ต้องอยู่ใครอยู่ด้วยแล้วรู้สึกอึดอัดใจแล้วมันไม่ได้ทำให้คุณมีชีวิตดีขึ้นก็ไม่ต้องอยู่ตรงจุดนั้นนะและดูจากพลังงานน่าจะมีคน มาเปย์คุณมาอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือคุณนะมีโอกาสเขาเรียกว่าอะไร สิ่งที่คุณกระทำจะผลิดอกออกผลให้คุณได้เชยชมนะมีโอกาสที่จะได้แต๊ะเอียได้แต๊ะเอียจากสิ่งที่คุณทำนั่นแหละการลงมือทำของคุณคุณจะได้แต๊ะเอียกลับคืนมานะแล้วก็เป็นไปได้เลยว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน support ช่วยเหลือนะมีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือคุณนะให้คุณได้รับแต๊ะเอียหนักๆจ้านะคะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าคนคนนี้อาจจะเป็น ผู้ชายนะที่นิสัยอ่อนโยนผู้หญิงก็เป็นไปได้ หรือว่าอาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้นะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เคยมีครอบครัวมาแล้วนะ ก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็หรือถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นไปได้ว่าเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะมีนิสัยเหมือนผู้ชายเหมือนกันที่มีความแบบ ชิลๆเนาะเป็นคนชิลๆอะไรอย่างเงี้ยที่จะมา support ช่วยเหลือคุณก็เป็นไปได้นะคะดูจากพลังงานแล้วกองนี้ ได้แต๊ะเอียจ้าแต๊ะเอียนะคะแต๊ะเอีย ต่อมาค่ะกองสุดท้ายนะกองสุดท้ายมาดูกันว่า กองสุดท้าย จะได้แต๊ะเอียหรือว่าได้แต๊ะอังนะคะ ว้าว คนกองนี้ต้องบอกว่าดูจากพลังงานน่าจะมีการจบจากสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่อะไรบางอย่างนะอะไรที่คุณรู้สึกอึดอัด นะคุณอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดรู้สึกอยากจะออกจากจุดเดิมจะอยู่ก็อึดอัดใจออกไปก็กลัวอะไรเงี้ยมีความรู้สึกกังวลใจหลายๆอย่างมีสิ่งที่ต้องคิดต้องตัดสินใจนะเป็นการเริ่มต้นใหม่นะจบจากสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นใหม่นะจะบอกว่าชีวิตคุณมีทางเลือกนะมี choice มีทางเลือกและแน่นอนว่าสิ่งที่คุณเลือกจะดีที่สุดเสมอนะคะและสิ่งที่มันเป็นพลังงานชัดเจนเลยว่าคุณมีโอกาสที่จะได้แต๊ะเอียค่ะ แต๊ะเอียหนักๆเกิดจากการลงมือทำของคุณต้องบอกว่าคุณเป็นคนสร้างเงินสร้างทองได้ด้วยตัวเองมีโอกาสมากๆเลยนะคือจริงๆแล้วต้องกองนี้นะมันมีพลังงานทั้งสองอย่างนะไม่ว่าจะเป็นแต๊ะเอียและก็แต๊ะอั๋งก็อาจจะมีโอกาสแต๊ะอั๋งหมายความว่ามีโอกาสที่จะมีคนมาให้คุณเลือกอาจจะจบจากความสัมพันธ์เก่าๆที่มันรู้สึกว่าไม่โอเคอึดอัดใจแล้วก็มีช้อยส์ใหม่ๆมาให้คุณเลือกให้คุณตัดสินใจก็เป็นไปได้นะ เลิศนะกองนี้นะมีโอกาสที่จะ ได้ทั้งแต๊ะเอียได้ทั้งแต๊ะอั๋งเลยถ้าพูดอย่างนี้นะ ดูจากพลังงานแล้วดูดีๆดูดีมากๆดูดีมากๆดูดีมากๆปังมากๆนะมีโอกาสได้ทั้งแต๊ะเอียแล้วก็แต๊ะอั๋งเลยจ้า ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะตรุษจีนปีนี้ขอให้ทุกคนสมหวังสมปรารถนาคิดหวังสิ่งใดก็สมดังใจปรารถนานะคะมีสุขล้นๆมีโชคล้นเหลือนะแล้วก็มีแต่ความสุขความสุขกายสบายใจโดยทั่วหน้ากันเลยนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณคนที่ติดตามทุกช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะหรือว่าใน TikTok ก็แล้วแต่ขอบคุณที่ติดตามกันมาทุกๆช่องทางเลยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งๆกด See First ให้ด้วยนะคะถือเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอคนนี้นะคะก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย